ฮะใช่
ให้มัน
นี่มันก็ได้มุมพอดี
แจำเลยแจำเลย
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
นะภาพก่อน
ให้ป๋ายงพักมันเข้าเอง เสียงมันแจ๋วอยู่
สวัสดีครับวันนี้ ก็ดับเบิลโอเพ่นนะครับ
สามแต้ม
ชิงถ้วยพานสโมสรก็ฮอนด้ายูเนียนนะครับ ดาวเรืองเตะหายครับ
สามแต้ม
เดี๋ยวจะดูกล้องช่วย
สามศูนย์
สามศูนย์ครับสยามขึ้นนำ ตรงนี้ ยกไปให้ครูเบลครับ เตะไม่ข้ามยกไป
สามแต้ม
เข้าตัวนะครับตรงนี้ครับ
อายงทั้งวันเลยวันนี้เหนื่อย
ดีกว่าเมื่อวาน
ฝากติดทางคนที่ติดตามทาง YouTube ก็ฝากติดตามมาทางเงาด้วยนะครับ
ศูนย์ สี่ศูนย์
เป็นกำลังใจให้กับพี่ชายด้วย ช่วงนี้คืออยู่ในช่วงที่ต้องเดินสายไปที่นะพี่เนาะ
ทุกที่ครับลูกนี้ปืนมา
เหนื่อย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 นะ
ครูเบลแตะติดบล็อกออกครับ
สองแต้ม
ห้ามไปวะ ห้าม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งครับ ยี่สิบห้าคะแนนอยู่คู่จะไม่เกินยี่สิบเจ็ดแต่เซตเดียวนะครับ ลูกนี้ให้ครูเบลครับ โอ้โหเตะตรงนี้หายครับ
สองแต้ม
ท่าเตะสวยนะครับ แต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่โสดเลยนะครับเตะสวยแต่ไม่โสด คุณ เอฟ ซี จากเมียนมาโอ้โห thank you มิลเซอร์ชัดเจนจ้างครับผม
สองสี่
ตรงนี้โอ้โหทุกตาข่ายครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ
สองแต้ม
ดึงถอยอย่างเดียว
สามสี่
สามสี่ครับ เสิร์ฟไปบอลน้อยเปิดหัวให้แสนไกลดาวเรือง
ถูกดี
แต่
สามแต้ม
ท่วมครับลูกนี้ครับ
ไปหอหาพ่อทั้งวัน ไม่รู้จะไปตรงไหน
สามห้า
สามห้าครับ แสนไกลบอลน้อย
แสนได้แต้ม
ลูกเตะของแสนไกลนี่ท่วมนะครับ
ไม่กล้องไหม
ไง
จะไปปัด อ่าช่วยดูให้ไง ถ้าแสนไกลเตะ
หกสาม
หกสามครับ แสนไกลเสิร์ฟนะครับ เปิดมาเบลเปิดให้ เพิ่ม แตะหยอดเข้าลูกนี้ติด
ออกดีแสนได้แต้ม
บล็อกของ บอลน้อยครับ
อืม
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามา
บ่ถือบ่ถือ บ่ถือบ่ถือฟัง รัดเราจะรัด
เจ็ดสาม
เจ็ดต่อสามครับ บอลน้อยเสิร์ฟ ปุ่มนี้ยกมาให้เบล โอ้เตะหายครับตรงนี้ครับ
ได้แต้ม เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ครับ แสนไกลเสิร์ฟครับ
ดีได้แต้ม นะครับ นักกีฬาพร้อมห้าเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับแข่งยี่สิบห้าแต้มนะครับ เบลนี้เสิร์ฟครับ บอลน้อยเปิดเข่าให้ยกมาแสนไกลดาวเรืองเตะหายครับ
แสนได้แต้ม
ขอบคุณทุกท่านที่ตามทางเพจประธานเงาตะกร้อสิทธิ์ครับ
ได้ยินพี่
ห้าแปด
ห้าต่อแปด บอลน้อยยกมาให้แสนไกล แตะหยอดครับตรงนี้ครับ
แสนได้แต้ม
ทีมเสียอาร์มเกาะเพชรร้อยเอ็ดนะครับส่งโดยเสียอาร์มนะครับ ส่งสองวันนะครับเมื่อวานแล้วก็วันนี้ครับ แล้วก็ทีมด้วยสโมสรฮอนด้ายูเนียนนะครับ
ห้าเก้า
ส่งสามหมื่นนะครับ มนุษย์ฟิวเจอร์เสิร์ฟครับ ไม่ข้ามครับตรงนี้
เราคืนเราคืนนะ เราลอยไหมลอยเก่าอยู่เก่าที่เก่าเก่าไหม
ตีตีชาร์จมาไหม
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
มาพัก
สิบห้า
เอาเดี๋ยวเว้ยเอาเดี๋ยวเว้ย นั่นไปปื้มนั่นไปลูกสวยใส่เด้า
ครับผม
เยี่ยม
ครับผม
เหลือแต้ม
เหนื่อยเหรอ
โอ้ทั้งวันสองวันมัน
ว่าอยู่
ไล่
สิบหก
แอปนี้มันขึ้นขึ้นขึ้นคน
ใช่ไหม
ใช่มันเหมือน
คนเขาดูแล้ว
ใช่
สวัสดีครับนะครับ อยู่กับแอดมินรีชาร์ปครับเพจบาทาไร้เงาไร้เงาตะกร้อคลาสสิกนะครับ
ปื้ม สวยไม่มีบล็อก
อาจารย์นิรันดร์สุวิเศษนะครับ
เหลือแต้ม
สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ ถ้าจะให้กำลังใจกันก็หัวใจคนละหนึ่งดวงครับนะครับเป็นกำลังใจนะครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับสำหรับ
จ้องดีจ้องดีครับคืนครับคืน
สิบ
ทุกทุกท่านที่เป็น
เจ็ด
ทุกคนที่เป็นแอดมินนะครับมีความสุขนะครับ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงครับ เข้าสู่เกมครับ โอ้ยน้องปื้มโอ้ยเป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอลครับลูกนี้ยกเข้ามาแสนไกลดาวเรืองโอ้โห
เยี่ยมเกี่ยวแล้วแล้ว เยี่ยม เฮ้ย ไปปื้มสวยไม่เป็นไร
โอ้โหน้องปื้มครับ
สองแต้ม
ลูกมันแรงครับรับไม่อยู่ครับลูกนี้นะครับ
ให้ถึงก่อน
ด้วยความแรงของแสนไกลดาวเรืองครับลูกเตะนะครับ
ถ้าจบเกม ถ้าจบเกมตัดคลิปเขาจับครบตั้งแต่ตรงนี้เสร็จกดตรงนี้เลยนะ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
นี่
นะครับเป็นเกียรติมากครับสำหรับแอดมินรีชาร์ครับได้บรรยายของเพจบาทาไร้เงาตะกร้อคลาสสิกนะครับ
เอ็ดเจ็ด
แก้ว
ครับป๋ายง <laughs> เดี๋ยวครับโอ้โหนะครับ
ดันไป
ครูเบลเปิด
ตรงนั้นแหละใส่
แล้วก็น้องปื้มยกครูเบลโอ้โหสุดยอดครับ
เหลือแต้ม
วีรยุทธ์งอเศษครับนะครับ โอ้โหนะครับ
ไม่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 เป็นไรไม่ต้องเสียดาย
ไม่เสียดายครับป๋ามนูนบอกนะครับ
ก็คุณคิดได้ที่ผ่านมา เอานะ
แปดสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับ มาดูวงเสิร์ฟ เอาแล้วครับต้อง เสิร์ฟกล้วยท่วมโลกโอ้โหนะครับ มีพูดคุยกับกรรมการครับ
เจ็ด สิบเอ็ด
ดูวงเสิร์ฟของน้องปื้มโคราชเสิร์ฟตัดเข้ากลางน้องบอลยก กล้วยท่วมโลกโอ้
ตรงดีเหลือแต้ม
บล็อกครูเบลครับ ทำงานเลยครับครูเบลครับ
อ้าว
นะครับ
เอานะเอานะช้าๆคุณเบล
มาแล้วครับ โอ้นะครับ อาจารย์วีรยุทธ์งาเศษครับ ครูเบลครับสวัสดีสองร้อยสามสิบสอง user ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
แปดสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับมาดูวงเสิร์ฟครูเบลครูเบลจะออกลูกเสิร์ฟไปโอ้ยยิงเข้ากลางครับแต่น้องบอลยังแน่นครับยกเข้ามาแสนไกลดาวเรืองมันแต้มหรือเปล่าโอ้ย
ไม่ไม่ตามครับ บอกกันดิปากดิ
ไม่เข้าใจกันครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหลูกนี้ครับ โอ้น่าจะเป็นแต้มฟรีบอลครับ
ได้
น้องน้องปื้มพอวงครับไม่เห็นลูกนะครับ
ยังบอกยังเอาไหมไหม
จังหวะนี้นะครับต้องถือว่าเป็นโชคของเจ้ากล้วยและน้องบอลบักขามนะครับ
ไม่เพิ่งใหม่ใหม่ดีแล้ว
โอ้โหนะครับ โอ้ พลาดพลาดแต้มนะครับที่จะได้แต้มนะครับน้องปื้มแล้วก็ครูเบลครับ
แปดสิบสอง
เสิร์ฟน้องปื้มโคราชปื้มโคราชเสิร์ฟไป กล้วยเปิดบอลยกกล้วยท่วมโลกโอ้
หนึ่งแต้ม
ไม่ข้ามครับลูกนี้ มาเลยครับส่งเสียงแล้วครับอือ
นะนะนะ
โอ้นะครับ สุดๆครับนะครับ
คุยกันคุยกันเอานะนะ
เอาละครับต้องคุยกันแล้วครับอย่างน้องบอลและเจ้ากล้วยท่วมโลกครับ ต้องบอกว่าคู่นี้
จ้องดีจ้องดี
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบอกไม่ถูกนะครับ
สิบสอง เก้า
สิบสองต่อเก้าครับ บอลบักขาอู้ตัดยอดลูกนี้โอ้โหไม่ข้ามครับโอ้น้องปื้มครับคึกจริงๆครับ
ง่ายเล่นง่ายเล่นง่าย
โอ้มีเสียงเลยครับ เบลปื้มครับโคราชนะครับ
สิบสองเจ็ด
ภูมิลำเนาเองครูเบลอยู่บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับแต่ ได้มาเป็นครูอยู่ที่บุรีรัมย์ครับครูเบลเปิด
ดันไปเพิ่ม ใส่สกอร์
ปื้มยกโอ้โห
เฮ้ยมาพี่น้อง้มามาแล้วเว้ยเยี่ยม
โอ ต้องบอกว่าใส่สกอร์รอได้เลยครับครูเบลครับวีรยุทธ์ง้อเศรษฐ์ครับ โอ้โหนะครับ โอ้
จ้องดีนะ
ทั้งคู่นี่แพ้ไม่ได้ครับถ้าแพ้นี่
คิดรายละเอียดไปทีละช็อตทีละช็อตอ่ะ
ตกรอบแน่นอนครับนะครับ รอบแบบทีมคู่ที่สี่ครับคู่สุดท้ายนะครับ
สิบสองสิบเอ็ด
ใครชนะเข้าไปสี่ทีมนะครับ
จ้องดีจ้องดีเพิ่ม
บอลมะขาม เปิดมาน้องปื้มเปิดโยกเข้าไปโอ้ห่างนิดนึงครูเบล
ได้หนูได้ดันไปหนู เยี่ยมใส่สกอร์เลย
โอ้ ต้องบอกว่า ยกให้ครูเบลนี่ลำบากครับแต่น้องปื้มบอกว่าขอโทษครับนะครับต้องขอโทษพี่เลยครับ โอ้โหนะครับแต่ครูเบลวิรยุทธ์งอเศษก็ ยังไว้ใจได้ครับนะครับ ตัวทำครับยังไว้ใจได้ครับ วีรยุทธ์งอเศษครับ
สิบสองเท่า
สิบสองเท่าครับ โอ้ยครูวีรยุทธ์เสิร์ฟง่ายๆไปครับน้องหวานโยกมากล้วยท่วมโลกโอ้โห
สวยสวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชนะได้แต้ม นักกีฬาสนามเปลี่ยนแดนครับ
โอ้นะครับ กล้วยท่วมโลกนี่เตะหนักเตะแรงเลยครับลูกนี้นะครับยัดบล็อกน้องปื้มโคราชไปนะครับลูกออกครับ ตอนนี้เปลี่ยนฝั่งครับมาดูฝั่ง กล้วยบอลครับนะครับลูกเตะสวยๆครับนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสองร้อยสี่สิบเก้า user ครับนะครับอยู่กับเพจบาทาไร้เงาตะกร้อคลาสสิกครับบรรยายโดยแอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อนะครับ แล้วก็ฝาก ติดตามทางเพจแอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับฝากไว้ สักหนึ่ง เพจนะครับ เอาแล้วครับ
นักกีฬาส่งลงสนามครับ
ลงสนามครับโอ้โหเปลี่ยนฝั่งครับพักดื่มน้ำเรียบร้อยครับ เอาแล้วครับ
สิบสองสิบสาม
สิบสองต่อสิบสามครับมาดูเกมเซตของน้องปื้มโคราช น้องปื้มโคราชว่าง่าย โอ้ยจะตัดเข้ากลางครับลูกนี้นะครับ
เสียแต้ม
น้ำหนักไม่ได้ครับอืมต้องบอกว่าน้ำหนักขาดเยอะครับ ลูกนี้นะครับไม่ข้ามครับตะข่ายแทบขาดเลยครับ
สิบสองสิบสี่
สิบสองต่อสิบสี่ มาดูวงศึกของกูเบลกูเบลตัดเข้ากลางเหมือนเดิมครับเจ้ากล้วยเปิดปิ้นนิดนึงน้องบอลยก กล้วยท่วมโลกโอ้โห
เสียแต้ม
ท่วมเลยครับ กล้วยท่วมโลกครับ โอ้โหนะครับ เสี่ยอาร์มเกาะเพชรฟาร์มส่งเขาประกวดครับนะครับเสี่ยอาร์มร้อยเอ็ดครับ เมื่อวานเองก็น้องบอลและ น้องกล้วยครับก็ได้แชมป์
สิบห้าสิบสอง
เดินล่างข้ามฟรีนะครับ ก็ double นะครับ มีบังนะครับเมื่อวานก็รับแชมป์ไปครับ วันนี้มาเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ จะเป็นยังไงจะได้แชมป์ไหมโอ้โห เจ้ากล้วยใช้หลังหลังบล็อกครับ
ร้อยแต้ม
ต้องบอกว่า ยอมลงทุนเลยครับกล้วยท่วมโลกนะครับ เพื่อจะเข้ารอบสี่ทีมต่อไปครับต้องบอกว่าน้องๆลงทุนกันจริงๆครับนะครับ โอ้นะครับ
ห้าสิบสาม
ห้าต่อสิบสามครับ กล้วยท่วมโลกเสิร์ฟไป ตัดเข้ากลางโอ้ปื้มยังแน่นครับ เรียบร้อยครับโอ้โหครูเบลครับ
คุณลี
ครูเบลครับ นักตะกร้อหน้ารอครับโอ้โหนะครับชื่อขนมกินได้จริงๆครับลูกเตะครับ โอ้ คู่นี้เหนื่อยเลยครับบอลกล้วยครับ สวัสดีสามร้อยสามสิบท่านชมครับ
ห้าสิบสี่
ห้าต่อสิบสี่ สิบห้าต่ออะไรนะห้าต่อสิบสี่ อะไร สิบสี่ต่อเท่าไหร่แป๊บนึงนะครับแต้ม ยังไม่ชัดเจนครับ ผมก็หลงหลงลืมลืมครับ โอ้โหติดบล็อกเจ้ากล้วยครับ
โอเคเสียไม่แต้ม
โอ้เจ้ากล้วยครับ มาเลยครับบล็อกทำงานแล้วครับบล็อกใหญ่ครับ
กีฬาครับ
เตะไม่ผ่านครับลูกนี้นะครับครูเบลนะครับ เอาเลยครับ
สิบสี่ สิบหก
สิบสี่ต่อสิบหกครับมาดูวงเสิร์ฟของน้องปื้ม โอ้ยตัดเข้ากลางอีกแล้วครับกล้วยเปิดบอลยกว่าไงลูกนี้ใส่ตะกอรอได้เลยครับ
สองได้แต้ม
เจ้ากล้วยนี่เชื่อใจได้จริงๆครับลูกเตะนะครับขึ้นสูงมากครับนะครับ ในจังหวะนี้นะครับของเจ้ากล้วยนะครับกล้วยท่วมโลกครับหรือกล้วยกาฬสินธุ์ครับ นะครับเจ้าตัวเอง นะครับ
สิบสี่สิบเจ็ด
บรรจุรับใช้ชาติครับเป็นในสิบ ทหารนะครับ สิบสี่ต่อสิบเจ็ดว่าไงโอ้ครูเบลไม่ข้ามอีกแล้วครับอื เสียแต้มง่ายๆครับให้กับน้องบอลและน้องกล้วยครับกล้วยท่วมโลกนะครับบอลบักขามนะครับ
สิบสี่สิบแปด
สิบสี่ต่อสิบแปดครับ
มันจะหล่นเข้าไปลูกเอาออกมา
วันนี้วันนี้
ไปหาพ่อเร็วๆไปให้พ่อเล่น
สิบสี่ต่อสิบแปดโอ้ยตัดมาทางเจ้ากล้วยบอลตาโอ้โห โอ้โห
ลูกออก
เล่นเองครับน้องบอลครับ
ยังไม่แต้ม
ลูกนี้นะครับ โอ้โหนะครับ น้อง น้องบอลก็โอ้โหต้องบอกว่า ทั้งเตะทั้งพะวงครับกลัวลูกที่จะลงฝ่ายตัวเองครับเมื่อกี้นะครับ แต่โชคยังเข้าข้างครับนะครับ มาดูวงเสิร์ฟของกล้วยกล้วย มาดูวงเสิร์ฟของ
เอาออกมานี่เร็วๆ
น้องกล้วยครับ
สิบเก้าสิบสี่
สิบเก้า
หยุดหยุด
สิบเก้าต่อสิบสี่
เอามานี่เร็ว นี่นี่นี่เอามาเอาเอาลูกนี้ด้วย
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
ส่งได้ครับ
สิบ สิบเก้าต่อสิบสี่ครับเอาเลยครับลูกซุปเปอร์แม็กมากวนครับวัชระนะครับโอ้ โอ้โหตัดไปครูเบลเปิด โอ้โหกี้ครูเบลโอ้ไม่เหลือแล้วครับลูกนี้ครับ โอ
ทำไมแต้ม้
ยกใส่หัวเลยครับลูกนี้ครับน้องปื้มครับยกหนีบล็อกครับ ไม่ได้รับอะไรครับลูกนี้สวยงามมากครับ
โอ้ยจะโดน
โอ้โหนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพจบาทาไลท์เงาตะกร้อคลาสสิกครับบรรยายโดยแอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อนะครับ
สิบเก้าสิบห้า
ผิดถูกยังไง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสิบเก้าต่อสิบห้าครับ โอ้โหไม่ข้ามครับน้องบอลวัดเลยครับลูกนี้ โอ้โห มาแล้วครับเรื่อยๆเลยครับสิบเก้าต่อสิบหกแล้วครับ
สิบเก้าสิบหก
สิบเก้าต่อสิบหก เอาแล้วครับโอ้นะครับ โดนตะกร้อเข้าไปแล้วครับลูกซุปเปอร์แม็กครับ <coughs> โอ้ย แม่งเขาปาก
สิบเก้าสิบหก
สิบเก้าต่อสิบหกครับ น้องบอลโอ้โห ยกมาครูเบล
อนุแต้ม
โอ้ครูเบลครับยังเตะดีครับตรงนี้ แต้มยังไม่ไปไหนนะครับน้องน้องบอลขอเวลานอกเลยครับ
นักกีฬาเส้นหลังครับเสียอาขอเวลานอก
โอ้ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับ สู้กันด้วยกำลังจริงๆครับแล้วก็สกอร์ยังไม่ไปไหนนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อนุญาตครับมา ส่งได้ครับ
เกมเริ่มแล้วครับ สิบเจ็ดต่อสิบเก้า กล้วยเปิดบอลยกกล้วยท่วมโลก
สี่เก้า
โอ้โห
เสียไม่แต้ม
ยกชิดเน็ตเกินไปครับ โอ้โหตรงนี้เจ้ากล้วยเตะยากครับนะครับเตะบิดออกข้างไปเลยครับลูกนี้นะครับ เอาละครับตามมาแล้วครับ ทางฝั่งครูเบลและน้องปื้มครับ
สิบเจ็ดยี่สิบ
สิบเจ็ดต่อยี่สิบครับ โอ้โหเปิดครับลูกนี้บอลยกกล้วยท่วมโลกโอ้โห
เสียไม่แต้ม
เอาแล้วครับเจ้ากล้วยครับสังหารไม่เหลือแล้วครับลูกนี้
สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ด
สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ดครับ เปิดไปกล้วยท่วมโลกโอ้โห
ลูกออกอนุในแต้ม้
โอ ลูกออกครับ กล้วยท่วมโลกครับ เอาแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ โอ้ไม่อยากจะเชื่อครับ ลูกนี้กล้วยเตะออกครับ เอาแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดสิบแปด
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดครับ คงเสิร์ฟต้องบอลมาขามตัดไปโอคูเบลเปิด ยก โอ้ ลูกนี้ครับ
อนุในแต้ม้
โอ นะครับลูกล้นมากล้วยไม่เคลียร์ครับลูกนี้โอ้เจ้ากล้วยเสียดายครับ ยกล้นครับลูกนี้ เอาแล้วครับ โอ้ส่งเสียงแล้วครับฝั่งทางนู้นครับสะใจครับ เอาแล้วครับกล้วยบอลครับต้องประชุมกันใหม่แล้วครับ โอ้นะครับ
ยี่สิบเอ็ดสิบเก้า
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าครับ กล้วยท่วมโลกเสิร์ฟไป ยก โอ้โห มาแล้วครับ
มนุษย์ได้แต้ม
โอ้ครูเบลและน้องปื้มครับไล่มาแล้วครับ โอ้สกอร์อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบครับ เอาแล้วครับ เกมยี่สิบห้าแต้มนะครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบนะครับ โอ้โหหยอดไปครับน้องปื้ม โอ้โหนิ่งเหลือเกินครับ โอ้ซันแบ็กครบรอบครับครูเบล
มนุษย์ได้แต้ม
ซันแบ็กครบรอบครับมาแล้วครับ โอ้โหนะครับม้วนตัวเตะ ทางฝั่งซันแบ็กเลยครับ นี่เลยครับซันแบ็กครบรอบนะครับอาจารย์วีรยุทธ์งอเศษนะครับ ยิงเบียงกันนิดนึงครับขึ้นซันแบ็กเลยครับ ครบรอบเนาะซันแบ็กครบรอบนะครับเนาะ <laughs> ไม่มีซันแบ็กครับคือยกไปทางไหนก็หมุนอย่างเดียวครับใช่ครับ <laughs> หมุนได้รอบทิศครับ ไม่มีซันแบ็กนะครับครูเบลครับ
ยี่สิบเอ็ดเท่า
ยี่สิบเอ็ดเท่านะครับ กล้วยเปิดบอลยกกล้วยท่วม โลก
ดีสองแต้ม้
โอ ดีจริงๆครับ กล้วยท่วมโลก เตะหนีบล็อกได้ดีครับ เตะฉีกเตะหนักเตะแรงครับกล้วยท่วมโลก
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสองครับ เติมมากล้วยเปิด บอลยกกล้วยท่วมโลกโอ้โห
สองแต้ม
ศิริศักดิ์อนุรุณครับ ยก หลอกบล็อกได้ดีจริงๆครับยกไปยกมาครับป่วนครับ ป่วนบล็อกทางฝั่งของครูเบลครับโอ้โหนะครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสาม
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสามครับ โอ้ยออกครับลูกนี้ โอ
สอง้แต้ม
นะครับ เอาละครับ สวัสดีสามร้อยเก้าสิบแปด user ครับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินครับ
ลูกเกมยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ด
คนละ ดวงใจครับ หัวใจมาเลยครับยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดเกมไม่เกมครับกล้วยท่วมโลก โอ้ลูกออกครับ
ออกมาได้แต้ม
เอาละครับ เอาละครับ สวัสดี สี่ร้อยยี่สิบสี่ ท่านชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสองครับ ลูกเสิร์ฟจะทำงานไหมนะครับบอลบะขาม เบลเปิด ปื้มยก โอ้โหน้องปื้มโคราชครับ
หน่วยแต้ม
โอ้โห ต้องบอกว่าลูกนี้นี่ ฝั่งทางน้องบอลแล้วก็น้องกล้วยครับไม่คาดคิดนะครับว่าจะ ตัวยกจะทำแบบนี้ครับนะครับ กล้าเล่นแล้วครับตัวยก ฝั่ง โคราชครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสามครับต้องดูลูกเสิร์ฟของเจ้ากล้วยท่วมโลกครับ กล้วยท่วมโลกอู้ตัดไปครูเบลเปิด โอ้โห โอ้โห เอาแล้วครับ
หน่วยแต้ม
ยี่สิบสี่เท่าเลยครับ เอาแล้วครับยี่สิบสี่เท่านี้ต้องบอกว่าดิว ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดดิวคู่จนถึงยี่สิบเจ็ดนะครับ คู่นี้นะครับต้องขอเวลานอกเลยครับมนูญทรัพย์ครับ
ต่อ ดิวคู่ไม่เกินยี่สิบเจ็ดแต้ม ยี่สิบสี่เท่า
ยี่สิบสี่เท่าครับดิวคู่ไม่เกินยี่สิบเจ็ดแต้มนะครับ ตักเข้าให้โอ้ยโอ้ โอ้โหน้องวัน โอ้โห
หน่วยแต้ม
โอ้โหครับ สู้กันครับคู่นี้ โอ้แลกกันดีจริงๆครับ โอ้มันเลยครับเมื่อกี้ครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบสี่
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสี่ครับ ปาโยงปาโยง ไม่เมื่อกี้มันสี่ร้อยกว่าจะห้าร้อยมันตัดอะไรมันมันมันเป็นศูนย์
ไม่เป็นไรมันระบบไม่เป็นไร
ใช่ไหม เมื่อกี้ดูเกือบห้าร้อย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็ดูเหมือนเดิมนั่นแหละ
หน่วยแต้ม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับผม ตอนนี้คนก็ดู
ครับครับไม่เป็นไรอย่าไปสนใจมัน
ครับผม โอ้ผมเห็นคนไม่ขึ้นผมก็ตกใจเนาะ นะครับ
มันไม่เหมือนระบบเก่าระบบใหม่
ครับผมอ๋อระบบใหม่นะครับโทษทีทุกๆท่านนะครับที่ บางทีเราอาจจะไม่เห็น จำนวน คนชมนะครับ
ฟัง
อืมครับผม
ฟัง เมื่อกี้ห้าร้อยกว่าเลย
ยี่สิบห้าเท่า
ครับผม ถึงถึงห้าร้อยกว่า
อันนี้มันไม่แน่นอน
ครับผม
คนดูเมื่อกี้ห้าร้อยไม่ไม่
สวัสดีครับ
เป็นอย่างนี้ระบบใหม่
โอเคนะครับภาพเสียงเป็นไงครับชัดเจนหรือเปล่านะครับ
ไม่ เมื่อกี้ดูร้อยคนเพิ่มขึ้นสามสิบ
โอ้โหน้องบอล โอ
สาม้แต้ม
ยเปิด เปิดไม่ได้ครับลูกนี้น้องบอลโอ้โหต้องบอกว่าเร็วมากครับกระทืบเลยครับตัดสินใจครับลูกนี้ โอ้โหนะครับ
ในรอบ
โอ
ไป อีก้ไม่กี่คู่
ไม่ผิดหวังจริงๆครับเสี่ยอาร์มต่อเพชรฟาร์มที่ส่งเข้ามาครับ
แล้วก็ที่ จับอีกรอบไหมครับ
นะครับ ถ้าผ่านแมตช์นี้ไปได้ มีโอกาสลุ้นแชมป์ครับ บอลกล้วยนะครับ งานหินครับ
รอบเทหินไหม แกงโป๊ก
โอ้ ต้องบอกว่าเหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยแน่นอนครับ คู่นี้นะครับสู้กัน บรรยายโดยเอดมินดีชาร์ปคนรักตะกร้อครับเพจบาทาไร้เงาตะกร้อคลาสสิกนะครับ ชมทั่วประเทศครับ
ยี่สิบหกยี่สิบห้า
ยี่สิบหกต่อยี่สิบห้าครับใครถูกใจกดหัวใจ ใครใครที่ชอบกดไลค์กดไลค์ครับเยอะๆเลยนะครับ
ยี่สิบหกยี่สิบห้า
เป็นกำลังใจให้ครับแอดมินนะครับยี่สิบหกต่อยี่สิบห้าครับ กล้วยทมโลกว่าไงเกมไม่เกม ปืมเปิดโยเข้ามาคูเบล โอ้
หมดแต้ม
โอ้มนูนได้แต้มครับ โอ
ใครเสิร์ฟ
้
เอาละ
เอาเลยครับ
ไม่แน่นะทีนี้ยี่สิบหกเข้าโอ้โห
ครับสกอร์ยี่สิบหกเท่าครับเอาเลยครับ
งานเข้าแล้วครับ บีบหัวใจ
ฝั่งทางนี้จะได้รับเนาะ
ใช่อย่าแป๊กนะ
อะไรก็เกิดขึ้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเกมนี้นะครับต้องรอชมครับรอลุ้นครับอ่าชอบ
หัวใจหน่อยนะ
ชอบ ชอบอ่าเบลปื้มกดหนึ่งชอบบอลกล้วยกดสองครับ
ชอบปลาทาไร้เงาส่งไอดีมาครับ
ยี่สิบหกเท่า
ยี่สิบหกเท่าครับร่วมชมครับกดดันหัวใจบีบหัวใจว่าไง ครูเบล เสิร์ฟมาน้องบอล โยกเข้าไปกล้วยท่วมโลกโอ้ เอาจนได้ครับเจ้ากล้วยครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกเกม
หายเก็บมัน
โอ้คู่ที่สี่
กีฬาสนาม
สี่ร้อยเจ็ด
ครับ
ครับ
สิบใช่ไหม
ครับผม
การแข่งขัน
ด้วย
ชนะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบ user นะครับ
สกอร์ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบหกนักกีฬาสัมผัสมือ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมรอบรอง
ครับผมโอเคนะครับโอ้ขอบคุณมากมากที่ครับที่เข้ามารับชมครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวเรามากลับมาชมใหม่ครับ
โอ้ยี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกเนาะ
เออ